ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ CEO เบอร์1ครับ ผมยังอยู่กับคุณประพันธ์ คุณประพันธ์ครับ นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่จุดเริ่มต้นของอาหารยอดคุณเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือโปเต้ตัวนี้
ใช่ครับโปเต้ตัวนี้ก็เนี่ย30 ปีให้เห็นเลยนะครับ
ครับ
เป็นเราทำมา30 ปีแล้วนะครับ
ครับ
โปเต้ก่อนแล้วก็คอนเน่นะครับแล้วก็เป็นปาปริก้า
ครับ ครับ
ซึ่งในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของ snack ทั้งหมดนะครับโปเต้ปาปริก้าแล้วก็คอนเน่นะครับซึ่งมีบรรจุไซส์ต่างๆโปเต้เราก็จะมี
ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าฝาแฝดก็คือโปเต้เอ็กซ์ต้า
ครับ
นะครับโปเต้เอ็กซ์ต้าส่วนคอนเน่เนี่ยดั้งเดิมคือตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีคอนเน่รสชีสก็เป็นฝาแฝดนะครับมีแต่ปาปริก้ายังไม่มีฝาแฝดนะครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็จะมีหอยอันนะครับหอยอันแล้วก็หลังจากพวก snack แล้วเราก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ซีเรียลนะครับชื่อโดเน่นะครับผลิตภัณฑ์ซีเรียลโดเน่ก็จะมีตั้งแต่เป็นรสผลไม้เป็น
ครับ
sweetie นะครับเป็น choco ช็อกโกแลตนะครับมีหลายๆรสชาติมีสตรอเบอรี่ให้เราเลือกนะครับ
ครับเอ๊ะอย่างคอนเน่กระป๋องที่เป็นโลหะแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย
ให้กับตลาดเด็ก ตรงนี้จะอยู่ที่ตลาดห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่และตลาดบนเลยนะครับเพราะว่า ราคาจะสูงนิดหนึ่ง
ครับ
งั้นการวางตลาดจะอยู่ที่ตลาดบน
โอ
นะครับ
้
ส่วนถ้าเป็นพวกซองนี่จะทั่วไปทุกที่มีหมดนะครับ
ครับ และสำหรับคอนเน่ตัวพราม
คอนเน่พรามนี่ถือเป็นคอนเน่ตัวใหม่ที่กำลังจะ launch ในเดือน2เดือนนี้นะครับ
อ๋อกำลังจะ launch อันนี้
กำลังจะ launch นะครับ
ครับ
ก็เป็นแพ็กเกจใหม่ที่เราออกมาแล้วก็เป็นถ้วยซึ่งสะดวกในการรับประทานมากขึ้นนะครับ
ผมสงสัยมานานแล้วในฐานะที่คนชอบทานคอนเน่ชีสตั้งแต่คอนเน่ชีสออกมาเนี่ยแย่งยอดคอนเน่ธรรมดาไปเยอะไหมครับ
ก็ไล่เลี่ยกันฮะ
อ๋อไล่เลี่ยกันเหรอ
ไล่เลี่ยกันเพราะว่าพอคอนเน่ชีสออกมาคอนเน่เดิมดั้งเดิมก็ยิ่งขายดีขึ้นมาอีก
อ๋อ
นะครับมันก็เป็นหนีกันไม่ทันไล่กันไม่ทัน
อ๋อ
แต่ละตัวก็แบบอย่างนี้ฮะของสินค้าเราพอมีตัวใหม่ออกตัวเก่าก็จะดีขึ้นอีก
อ๋อไม่ได้มาแย่งกันอย่างนั้น
ไม่ได้แย่งฮะเพราะว่าเราในการพัฒนาสินค้าตัวใหม่ที่ครั้งใดเนี่ยเราต้องพยายามเน้นที่ว่ารสชาติต้องมาแข่งขันกัน
ครับ ครับ
ต้องเป็นรสชาติแปลกใหม่จริงๆนะครับถ้าใกล้เคียงกันแล้วเราจะไม่ออกเลย
ไม่ออก
นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องแตกต่าง
ครับหอยอันนี้ดู
เป็นออกสไตล์รสซีฟู้ดนิดๆนะครับซึ่งสินค้าตัวนี้จะพัฒนาลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าใช้วัตถุดิบธรรมชาติเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
ผมสงสัยมากเลยตอนที่คุณประพันธ์เด็กๆเนี่ยเคยคิดไหมว่าจะต้องมาทำเกี่ยวกับอาหารหรือตอนนั้นความฝันเราเป็นอะไรครับ
คือจริงๆจุดเริ่มต้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่เนื่องจากจบมาทางด้านเคมีนะครับก็หนีไม่พ้นกับพวกไม่อาหารก็ยานะครับ
ครับ
<laughs> ก็เลยคิดว่าเราพอจบด้านนี้มาแต่จริงๆแล้วในธุรกิจของครอบครัวดั้งเดิมเป็นธุรกิจของเล่น
ครับ
นะครับตอนนี้พอเรามาตรงนี้ปุ๊บเราก็คิดว่าเราก็ต้องมาพัฒนาต่อยอดขึ้นมาในตลาดของเด็กเหมือนกันนะครับก็ใช้ประสบการณ์ของผู้ใหญ่ที่เขามี
ครับ ตอนคุณพ่อส่งต่อเพราะคุณประพันธ์นี่เป็นรุ่นที่2
ใช่ครับ
ครับตอนนั้นนี่มีปัญหาในการส่งต่อเยอะเหมือนกับธุรกิจครอบครัวสมัยนี้ไหม
ก็มีครับเป็นปกติของธุรกิจครอบครัวมาสู่ยุคบริหารยุคใหม่นะครับเพราะว่า
ครับ
ในลักษณะที่ธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่แล้วก็คือว่าเถ้าแก่จะสั่งเองคิดเองทำเอง
ครับอ๋อ
นะครับแต่ขณะที่ธุรกิจของเราเติบโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเราใช้วิธีคิดเองสั่งเองอยู่คนเดียวเนี่ยมันคงไม่ไหวดังนั้นในแนวการบริหารต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการในจัดระบบระเบียบให้มากขึ้นนะครับให้พนักงานมีส่วนร่วมในการทำงาน ส่วนร่วมในการคิดค้นกิจกรรมต่างๆที่จะพัฒนาการผลิตขึ้นมานะครับ
ครับ โอ้
รวมถึงเราเองก็เน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรมากนะครับมีการฝึกอบรมทุกๆเดือนมีการฝึกอบรมพนักงานทุกๆเดือน
ครับ ครับ
ครับ
วางแผนส่งต่อ generation ที่3ยังครับ
ก็คิดอยู่ฮะคิดอยู่ภรรยาส่วนใหญ่ยังเรียนอยู่ฮะ
คิดอยู่ ยังเรียนอยู่
เรียนอยู่แล้วก็หลานบางคนที่จบแล้วก็อยู่ไป field อื่นอยู่ไปหาประสบการณ์ภายนอกนิดนึงก่อนครับ
อ๋อ ครับเผื่อจะมีโอกาสนะครับจากตรงนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าเป็นถ้วยรางวัล ที่ได้รับมานะครับอาหารยอดคุณโหเยอะมากเลยครับ
ครับ ครับ ครับก็ อันนี้เป็นถ้วย safety นะครับใบนี้เป็นใบที่5นะครับคือให้เห็นถึงความห่วงใยพนักงานของบริษัทว่าบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยพนักงาน
ครับ ครับ
ถ้วยนี้เป็นถ้วยปีที่5ติดต่อกันนะครับเรามีตั้งแต่ปี ครั้งที่20เท่าไหร่ฮะ24 25 26 27แล้วก็มา28นะครับ
ครับ
ติดต่อกัน5ปีนะครับเลยได้เป็นถ้วยพิเศษหน่อย
ถ้าเกิดพอพูดถึงคำว่าธุรกิจครอบครัวเนี่ยก็แสดงว่าจะต้องมีการดูแลพนักงานที่ดูเหมือนกับว่ามากกว่าปกติทั่วๆไปที่ดูเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันได้ยินว่าคุณประพันธ์ปกติเตะฟุตบอลกับพนักงานด้วย
ครับครับคือผมคิดว่าความสำคัญแล้วก็ความสำเร็จส่วนหนึ่งของอาหารยอดคุณของเราก็คือความสำเร็จที่ว่าเราสามารถที่จะ สร้างความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างผู้บริหารกับพนักงานได้
อ๋อ
นะครับซึ่งทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีความเป็นเจ้าขององค์กร
ครับ
นะครับดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยผมว่าให้ความสำคัญกับด้านนี้ สิ่งหนึ่งผมเคยตั้งตั้งแต่เปิดโรงงานคือว่า ในโรงงานของเราจะต้องไม่มีปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงาน นะครับหลายๆที่มีการประท้วงกันมีการอะไรต่างๆที่นี่เราบอกเลยว่ามีอะไรเราคุยกันฉันพี่ฉันน้องฉันพ่อฉันลูกนะครับนั้นทุกคนมีปัญหาก็จะมาเข้ามาคุยนะครับขณะเดียวกันเราเองก็เป็นฝ่ายบริหารก็จะเข้าหาด้วย
ครับ ครับ
เมื่อกี้พูดถึงกีฬานะครับผมหลายครั้งก็จะไปเล่นกีฬากับพนักงานนะครับตอนเย็นๆก็จะไปเตะฟุตบอลที่สนามบอลด้านหลังที่เราสร้างเอาไว้สำหรับพนักงานเล่นทุกวันนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจสร้างสนามบอลครับอันนี้ที่มาที่ไปยังไง
คือผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พนักงานเนี่ยคือจุดเริ่มต้นต้องคิดก่อนว่ากีฬา
ครับ
สร้างคน นะครับและคนก็จะมาสร้างกิจกรรมต่างๆขึ้นมาได้ ผมเองเราไปสัมผัสเองเนี่ยผมเป็นนักกีฬามาก่อน
ครับ
แล้วคิดว่ากีฬาเนี่ยเป็นส่วนที่ตั้งแต่สร้างเรื่องระเบียบวินัยของตนเองสร้างเรื่องความขยันขันแข็งในการฝึกซ้อม
ครับ
สร้างเรื่องของความมีสปิริตสร้างเรื่องของการมีทีมเวิร์ก
ครับ
นะครับหลายสิ่งหลายอย่างนี้ผมคิดว่า การบริหารธุรกิจให้สำเร็จได้ก็ต้องอาศัย 3-4 อย่างนี้เช่นกัน นั้นผมคิดว่าการที่เรามีกีฬาในโรงงานเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดเลย
ครับ
นะครับพนักงานได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายได้มาสัมพันธ์กันได้รู้จักกันนะครับหลายๆคนที่เป็นพนักงานชายที่เคยมีปัญหาด้านการทำงาน แต่เมื่ออยู่หลายที่อยู่ในสนามบอลเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าใจกติกาแล้วเราก็สอนย้อนกลับไปว่าคุณทำงานก็ต้องเช่นนี้
โอ้โห
ครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วมีแอบมีใส่ lesson มีกุศโลบายเล็กๆเข้าไปด้วย
ครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้นักกีฬาหรือว่าพนักงานเนี่ยเขามาร่วมเตะฟุตบอลมากน้อยขนาด
ก็เดี๋ยวไปชมฮะเดี๋ยวไปชมฮะเดี๋ยวเย็นนี้จะไปซ้อมด้วยครับ
ต้องไปชมนะครับ แล้วเขาเตะกับคุณประพันธ์เขาไม่เกรงเหรอครับ
ไม่ฮะธรรมชาติผมโดนเตะล้มก็มีครับ
จริงเหรอครับโอ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
เต็มที่ครับ
แล้วตั้งแต่ที่เรามีการจัดกิจกรรมแบบเตะบอลแบบนี้เนี่ยเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อก็มีฮะหลายๆคนพนักงานที่ไม่ค่อยตั้งใจทำงานพอมาเล่นบอลแล้วก็รู้ว่ามัน ต้องรับผิดชอบนะฮะก็ทำให้เวลาเข้าไปไทยไลน์เนี่ยเขาจะสามารถทำงานได้ดีขึ้นอย่างแม้แต่ที่ลงมาเล่นบางคนก็เป็นผู้จัดการแผนกก็ลงมาเล่นหัวหน้างานก็ลงมาเล่นด้วยกัน นั้นความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยมันดีขึ้นในการที่จะพูดคุยหรือ คอยแนะนำนะครับการยอมรับมีมากขึ้น
มาจากแผนกไหนกันบ้างครับ
ก็ทุกๆแผนกฮะจะมีตั้งแต่ทอดบรรจุวิศวะ จัดส่งนะครับคลังสินค้าก็เกือบทุกแผนกครับของบริษัทครับรวมทั้งผู้บริหารอย่างผมลงไปด้วย
ไม่ใช่ หรือ ก็ไปเล่นด้วยนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเคล็ดลับการคลายเครียดของผู้บริหารของบริษัทอาหารยอดคุณซึ่งก็ใช้วิธีการคลายเครียดเป็นวิธีการเหมือนกับสร้างความสัมพันธ์ของพนักงานด้วยวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณประพันธ์
ครับ
ปุษยไพบูลย์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของ CEO เบอร์1ประจำวันนี้ครับผมเชื่อว่าหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ทุกคนคุ้นแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่เด็กอย่างอาหารยอดคุณผู้ผลิตโปเต้ปาปริก้าคอนเน่นะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน ขนมขบเคี้ยวที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมและครั้งนี้ผมก็หวังว่าจะอยู่ในใจของคุณผู้ชมต่อไปครับ